ซานโช่คุณหลอกดาว จอห์นโอบีมิเกลนะครับตำนานเชลซีนะครับได้ออกมาจวกนะฮะได้ออกมาบอกนะครับว่าจาดอน ซานโช่เนี่ยมึงนี่แม่งหลอกพวกกูหรือเปล่าวะเพราะว่าตอนย้ายใหม่ๆเนี่ยมึงเล่นดีมากเลย 2-3 เกมแรกนะครับเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยโอ้โหตั้งใจเลยนะครับว่าเฮ้ยกูจะได้ซานโชร่างทองร่างฟอร์มที่อยู่ดอร์ทมุนด์เนี่ยมาร่วมทีมเว้ยเฮ้ย2เกมแรกมันเล่นดีมากๆเลยแต่ที่ไหนได้ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นกับมันครับอยู่ดีฟอร์มก็มันก็หายไปเลยฮะสมชื่อเลยครับสมฉายาซานโช The Freedom เลยชอบอิสระชอบออกทะเลหายไปไหนไม่รู้นะครับตอนนี้ผมบอกตรงนี้เลยนะเรื่องนี้ไม่ได้ผิดที่เชลซีด้วยแต่ผิดที่ตัวมันเองเรื่องอะไรเรื่องทัศนคติเรื่องความมีวินัยเรื่องความเป็นมืออาชีพฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเชลซีอาจจะต้องไปจัดการแก้ปัญหากันเองครับพวกผมลอยตัวแล้วผมบอกตรงนี้นะจาดอน ซานโชเนี่ยเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีมากๆนะครับแต่สิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยแล้วเป็นจุดสำคัญและที่มันแย่ที่สุดคือเรื่องทัศนคติของมันครับฉะนั้นมาเลสกาหรือเชลซีเองต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ได้ครับจะช่วยแล้วกันนะของดีเชลซีเอาไปแก้กันต่อแล้วกันนะจัดไป